สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาดูสูตร i5 อินทิกรัลนะครับ เป็นการอินทิกรัล e กำลัง v dv นะครับ จะได้ e กำลัง v บวก c นี่คือเราจดสูตรไว้ก่อนนะครับ ฟังก์ชันที่เราจะมาเจอวันนี้จะมีความซับซ้อนนะครับ ก็คือเป็นการอินทิเกรต x ส่วน e กำลัง x กำลัง 2 dx นะครับ เราจะสังเกตว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือตัวนี้ก็ได้ อินทิเกรต x ที่คูณอยู่กับ 1 ส่วน e กำลัง x กำลัง 2 dx ดังนั้นเราจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันอยู่ที่ส่วนนะครับ ในการอินทิเกรตเราต้องยกส่วนขึ้นมาเป็นเศษ ดังนั้นเราก็พลิกอีกทีนึง x เนี่ยมันจะคูณอยู่กับส่วนที่ยกกำลังนะครับ พอมาเป็นเศษ มันก็จะกลายเป็นกำลังที่ติดลบนั่นเอง ก็คือดึงขึ้นมาข้างบน มันก็จะเป็น e ยกกำลังลบ x กำลัง 2 dx อันนี้คือหน้าตาที่แปลงมาแล้วนะครับ หน้าตาเดียวกันแต่ว่าเหมือนมองคนละมุมนะฮะ โอเค เราจะเห็นว่า e กำลัง v e กำลัง v e กำลัง v ได้ v แล้ว v ก็คือลบ x กำลังสอง ดิฟ v หนึ่งครั้งนะครับ หาอนุพันธ์ของ v ดิฟตบ 2 ลงมา คูณกับ x เป็นลบ 2x dx เราจะเห็นว่าหน้าตายังไม่เหมือนกันนะครับ เราก็เอา 2 ไปฝั่ง v จะเป็น dv ส่วน 2 หรือดึงส่วน 2 ออกมาเป็นผลคูณเป็นลบ 1 ส่วน 2 เท่ากับ x dx ลบ 2 คูณอยู่ย้ายมาหารด้านนี้นะครับ เป็น d ลบ dv ส่วน 2 เนี่ย ดึงออกมาก็จะเป็นลบ 1 ส่วน 2 ที่คูณอยู่กับ dv นะครับ เราจะเห็นหน้าตาว่าแล้วว่า x dx เหมือนกับ x dx หน้าตาเหมือนกันก็หาได้นะครับ แล้วก็มันจะได้เท่ากับอินทิเกรต e กำลัง v คูณลบ 1 ส่วน 2 dv นะครับ เพราะว่าลบ 1 ส่วน 2 dv เนี่ย มีค่าเท่ากับ x dx ลบ 1 ส่วน 2 dv มีค่าเท่ากับ x dx มันเหมือนกันนะครับ หน้าตาเหมือนกัน ใช้ได้ ตบค่าคงที่ไปข้างหน้านะครับ จะเป็นลบ 1 ส่วน 2 อินทิเกรต e กำลัง v dv เราจะเห็นว่ามันเหมือนกันละ e กำลัง v dv e กำลัง v dv ดังนั้นเมื่ออินทิเกรตออกมาจะได้ผลคูณเป็น e กำลัง v บวก c c เนี่ยดึงออกมาเลยนะครับ ไม่ต้องไปรวม มันจะเป็น1ส่วน2ที่คูณอยู่กับ e กำลัง v แล้วก็บวก c นะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยน e เอา e กำลัง v เข้าไปรวมก่อนก็ได้ 1คูณ e กำลัง v ได้ e กำลัง v ส่วน2บวก c ตอนนี้ให้เราแทนค่า v เข้าไปนะครับ จะได้เป็นเท่ากับลบ e แล้วก็ใส่ v เข้าไปลบ x กำลังสองส่วน2บวก c นะครับ เราจะเห็นว่าในทางคณิตศาสตร์เราไม่นิยมเขียนเศษให้ติดกำลังลบนะครับ เมื่อกำลังลบเราก็ตบมันลงมา มันก็จะกำลังลบก็จะหายไปนะครับ จะเป็นลบ1ส่วน2 e กำลัง x กำลังสองบวก c โอเค เรียบร้อยครับ